การใช้งานโปรแกรม Face Detector เพื่อนำไปควบคุมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตอนนี้เรา install โปรแกรมแล้วก็จะมีไอคอนขึ้นมานะครับ ไอคอนในรูป Face Camera Face นะครับ ก็คลิกเข้าโปรแกรม ก็จะขึ้นหน้าจอโปรแกรมหลักขึ้นมานะครับ กดเข้าเมนู ก็จะมี สาม เมนูนะครับขึ้นมา เมนู Add Picture to Database เมนู Show Picture Database แล้วก็ Exit นะครับ เราลองเข้าเมนู Show Picture Database นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ เพิ่งเริ่ม install ใหม่ครั้งแรกก็จะยังไม่มี Database ดังนั้นเราต้อง add picture เข้าไปใน Database ก่อนนะครับ เราย้อนกลับมาที่เมนู Add Picture to Database นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Add Picture to Database ปั๊บ กล้องก็จะทำงานนะครับ แล้วเราก็ถ่ายรูปตัวเราเองนะครับ โอเค ลองถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป แล้วก็กดดันนะครับ ก็จะมาเข้าหน้าจอ Save New Picture to Database เราก็กดปุ่ม Save New Picture to Database นะครับ ภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้ก็จะเข้ามาที่ Database นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูอีกสักภาพหนึ่งนะครับนะครับ เราก็ย้อนกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็เมนู Add Picture to Database อีกครั้งหนึ่งนะครับ กล้องทำงานนะครับ เราก็ถ่ายรูป แล้วก็ Save Picture นะครับ ก็จะได้ Database มาสอง Database แล้วนะครับ โอเค เราก็ย้อนกลับมาที่หน้าจอหลัก แล้วก็เข้าฟังก์ชันหลักของเราก็คือ Start Face Detector นะครับ ตอนนี้เราก็ลองกดปุ่ม Start Face Detector นะครับ พอกดปุ่มก็ ฟังก์ชันกล้องก็จะเริ่มทำงานอีกนะครับ เราก็ถ่ายรูป ทำงานหลักก็คือ detect ภาพของเรา กดปุ่มถ่ายรูปครับ กดดันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการ detect ภาพนะครับ แล้วก็มีการเซฟข้อมูลลงใน Database ด้วยนะครับ ก็เมื่อตรวจพบ ใบหน้าตรงกับ Database ก็สามารถนำไปใช้งานควบคุม อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นพวก Access Control นะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกสัก รูปหนึ่งนะครับ โอเค ย้อนกลับมา แล้วก็ Start Face Detector นะครับ กล้องทำงานนะครับ แล้วเราก็ถ่ายรูปนะครับ กดดัน นะครับ ก็ Face Detector ก็ทำงานนะครับ